สวัสดีค่ะ ช่องน้องมุกตาพาเพลินนะคะ ก็ขอร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งให้ลุงกับป้านะวันนี้นะคะ ขอให้ นะคะชนะขอให้ ราบรื่นไปด้วยดีเนาะนะคะ วันนี้นะคะ กล้าที่ถอนไว้เมื่อวานนี้เนาะนะคะ ก็ได้ยินพี่ๆว่า จะ ดำวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปร่วมกันดำนะคะดำนาช่วยกันนะคะ กับยูทูบเบอร์ที่เหลืออยู่นะคะ ไม่รู้ว่ากี่ช่องเนาะนะคะ เหลือสำไหนก็เอาสำนั่นนะคะนะเมื่อเหี่ยวเขาสีดำด้วยบัดเนี่ย <laughs> ตือแตกหัวเนี่ยนะคะ เมื่อวานที่กลับมาช่วงบ่ายก็ได้ตรงนี้นะคะ ที่ตากผ้าค่ะ ตากผ้าบ้านเรานะคะ แล้วก็ ร่องน้ำนะคะ ร่องน้ำแล้วก็ที่ล้างจาน นะคะ นี่ค่ะ นี่ยังมาเป็นอะไรกันเนี่ย ตรงนี้นะคะ ค่ะนะคะ ก็ งานตัวเองก็ทำงานเพื่อนก็ทำเนาะนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ FC ค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็ดีสุดๆเลยนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ อยู่แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะ ที่บ้านเรา ตอนนี้ก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือแค่ไปส่งคนน้อยไปโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปช่วยพี่ๆดำนากันเลยค่ะนะคะกับต้นกล้าที่เหลือนะคะ ที่เพิ่นถอนเมื่อวานนี้ค่ะนะคะ ที่เราช่วยร่วมกันถอนเนาะนะคะ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะคะ ตรงนั้นก็จะมีพ่อฟื้นนะคะแม่ฮันนี่ แล้วก็มีพี่นายโพธินะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเหลือกี่ช่องเนาะนะคะ เดี๋ยวเราก็ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะเฮ้ยเป็นอะไรกันเนี่ย เป็นอะไรกัน นี่ จันฟัน อะไรลูก อะไรหรอ น้องเหมียวเนี่ย เหมียวเป็นไรลูก พี่เป็นอะไรนะ อย่าทำน้อง ยังไม่ลืมกันอยู่เหรอ อ๋อ เขาเล่นกัน นี่ ไปทำน้อง นั่นนั่น เมียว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 หาแม่เรา มานี่เลย ไปทำน้องทำไม นี่ เดี๋ยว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  ไม่แต่ฟามานี่เลยเนี่ยพากันไปเล่นน้ำมาใช่ไหมเนี่ย ตกตัวนี้ชอบไปอาบน้ำตอนเช้าๆที่สระนะคะ ดูได้สกปรกมากเลย เมียวมาหาแม่เร็วเมียวเร็ว มาหาแม่มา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  พี่เขาแค่อยากเล่นด้วยเมียวมาเมียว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  จอน อย่าทำน้อง ดูสิน้องอ่ะเขาน่ารักจะตาย อยากเล่นน้ำน้อง น้องมาเล่นน้ำ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงเครื่องปั่นน้ำแล้วนะคะ ที่นู่นน่าจะปั่นน้ำไว้สูบน้ำไว้อันถ้าเขา อันไฮนาเนาะนะคะหน้าดำมันเป็น หน้าบักขี้หินนะคะ วันนี้แหละค่ะเราจะมีการดำนา <laughs> ก็นะคะ ใครที่ไม่ได้ไปกับลุงนะคะก็ช่วยงานทางนี้นะคะ FC นะคะเช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้ลุงกับป้าเหมือนเคยนะคะ ใช่ละ พอได้แล้วพอได้แล้ว พอได้แล้วนะ หยุดเลยนะ เนี่ยยังไม่จบใช่ไหม มาเลย ให้ไม่ฟังไม่กินข้าว จะฟังมานี่สิ ไหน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  มานี่เลยมานี่เลย เหมียวมาหาแม่เร็วเหมียวเร็ว โอ้ยตายลูกกู เหมียว ไหนว่ารักกันแล้วอ่ะทำไมถึงรังแกน้องอย่างนั้นอ่ะจันฟอน เออ หาแม่มาลูกมามามา หยุด หยุดได้แล้ว น้องอยู่กับแม่แล้ว ยังไม่จบนะคะ นี่ ตอนนี้ก็ เป็นบรรยากาศเช้าๆนะคะ ที่จำปาดงนะคะ FC ที่บ้านเราอาศัยอยู่นะคะ พักอยู่เนาะนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ ไปส่งตัวเล็กก็ไปทำงานเช่นเคยนะคะ ช่วยพี่ๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มีให้ครอบครัวมุกตาพาเพลินนะคะ ครอบครัวเราก็จะมี3ชีวิต <laughs> เพิ่มขึ้นมา3ชีวิตนะคะโอ้โห เนี่ย ไม่จบนี่ไม่จบ นี่ น้องกลัวแล้วพอแล้วไม่เล่นกับน้องหรอกพอแล้วนะ เนี่ย เหมียวกลัวแล้วเหมียวกลัวแล้ว เหมียวกลัว มาหลบอยู่กับแม่ พี่ๆอยากเล่นด้วยลูก เล่นกัน2ตัวไป ไม่ต้องเหมียวไปเล่นด้วยนะ เหมียวกลัวแล้ว จนฟ้อนก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวมุกตาพาเพลินด้วยนะคะฝากชมคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ FC ที่น่ารักนะคะแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ที่พี่สกินนะคะรีอาชามณีพิษแล้วก็ของบริษัทใบมั่งมีด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ